ภาวะสูญเสียการได้ยินเป็นปัญหาสุขภาพของพระสงฆ์ที่ไม่ควรมองข้าม ซึ่งส่งผลกระทบต่อการประกอบกิจกรรมทางศาสนา โดยจะเกิดอาการขึ้นทีละน้อย ซึ่งยังไม่กระทบต่อการสื่อสารในชีวิตประจำวัน จนมีระดับความรุนแรงเพิ่มขึ้น ทำให้ประสบปัญหาด้านการฟังและสื่อความหมาย อีกทั้งเป็นปัจจัยสำคัญที่นำไปสู่การเกิดภาวะสมองเสื่อม องค์การอนามัยโลกคาดว่าในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ประชากรโลกมากกว่า เจ็ดร้อย ล้านคน จะเกิดภาวะสูญเสียการได้ยิน หรือประชากร สิบ คน จะสูญเสียการได้ยิน หนึ่งคน ห้า อาการเตือน เสี่ยงภาวะสูญเสียการได้ยิน หูอื้อ ได้ยินเสียงลดลง แยกทิศทางเสียงไม่ได้ ได้ยินเสียงแต่ไม่เข้าใจคำพูด มีเสียงดังรบกวนในหู และปวดหูมีน้ำไหลออกจากหู ซึ่งเป็นอาการติดเชื้อในหูชั้นกลาง เป็นสาเหตุให้เกิดการอักเสบ และนำไปสู่การสูญเสียการได้ยิน หากพบสัญญาณเตือนดังกล่าว หรือเกิดอาการหูดับเฉียบพลัน ควรพบแพทย์โดยเร็ว เพื่อทำการรักษาฟื้นฟู โดยเครื่องช่วยฟังตามคำแนะนำของแพทย์ ซึ่งมีขั้นตอนการเข้ารับบริการการตรวจการได้ยิน ในโครงการเฝ้าระวังการสูญเสียการได้ยินในพระสงฆ์ ดังนี้ หนึ่ง หลีกเลี่ยงการสัมผัสเสียงดัง ก่อนเข้ารับการตรวจการได้ยินอย่างน้อย สิบสอง ชั่วโมง สอง ติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อตรวจการได้ยิน ณ ห้องตรวจโสตศอนาสิกโรงพยาบาลสงฆ์ ในเวลา แปดถึงสิบสอง นาฬิกาทุกวันทำการ หรือติดต่อ ศูนย์สอง หกสี่ศูนย์ เก้าห้าสามเจ็ด ต่อ ห้าหนึ่งศูนย์สี่ เพื่อนัดหมายก่อนเข้ารับการรักษา